พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ กราบคุณย่า ขอบารมี วีรสตรีของชาติ แผ่อำนาจ เรืองรอง ผ่องไสว คือมิ่งขวัญ เมืองโคราช ประกาศชัย ศูนย์รวมใจของทุกคน วิมลบุญ เหล่าสตรี รำบวงสรวง ปวงลูกหลาน ย่าปกบ้าน คุ้มครองเมือง นับเนื่องหนุน ขอคุณย่า ประทานพร บวรคุณ อุดมบุญ ในทุกสิ่ง ยิ่งนานเทอญ
เกิดแผ่นดินนี้โตแผ่นดินนี้เป็นลูกโคราชเป็นหลานย่าโม ภูมิใจในศักดิ์ศรีมีย่าคนเดียวกันย่าของฉันฉันชื่อโม อาชัยยาชาติชัย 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 เกิดอยู่เมืองโคราชนครราชสีมาเมืองหญิงไทยใจกล้าดอกหนาพี่น้องเอ๋ย แสนภูมิใจ เป็นลูกเป็นหลานย่าโมตั้งแต่เด็กจนโตใหญ่บารมีอยากคุ้มภัยให้แคล้วคลาดตลอดมา
เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัทุมหิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาชลธาลวิสเมยักขคันทัพพนาอาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอะยัมภทันตา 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 อัญเชิญองค์เทวดาแล้วนะคะ ต่อไปกราบพระ สมาทานศีลพร้อมกันทุกคนนะคะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อะไรนะ ทุกคนรับประสงค์นะคะนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
เอเข้ามาเลยเข้ามาตักให้ตามหมดนะครับตักให้ตามหมดแล้วเรเข้ามาเรเข้ามา
นังคัจฉามิ
พัดลมออกไปแล้วครับผมพัดลมออกไปแล้ว
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ก็สมาทานศีลพร้อมกันนะคะ วันนี้วันฤกษ์ยามยามดีนะคะในการทำความดีเปล่งวาจาดังๆพร้อมกันนะคะ มะยังพันเต
มะยัง
วิสุงวิสุงราคณาทายะ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิ
มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิ
มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ศีลห้าพร้อมกันนะคะ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ฝันว่าเป็นฤกษ์ดีที่อุดมเป็นปฐมมงคลฤกษ์ที่เบิกชัยขออัญเชิญบูรพาจารย์ทุกพระองค์ณวัดแก่นท้าวแห่งนี้รวมถึงปฐมวงบรรพบุรุษรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ชาววัดแก่นท้าวให้ความเคารพสักการะบูชาโปรดลงมายังโรงพิธีในบัดนี้ด้วยเถิด ต่อไปจะนำกล่าวขอขมานะคะ ที่ สุด ต่อเลยนะคะ โยโตโส โมหะติเตนะ ท้าวสุรนาริยา ขมะขเมกตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันติ ข้าแต่ท่านท้าวสุรนารี ยอดวีรสตรีผู้กล้าหาญ ผู้เป็นมิ่งขวัญแห่งเมืองนครราชสีมา ผู้เป็นศูนย์รวมศรัทธาของปวงชนชาวไทย กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เคยพลั้งผิดทั้งกายวาจาใจ ทุจริตผิดพลั้งไป ขอท่านท้าวสุรนารี ได้โปรดอโหสิกรรม กรรมนั้นไซ บาปกรรมอันใด อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทุกคนเทอญ ต่อไปจะได้ถวายเครื่อง แกะหมดเลยแกะหมดเลย นะคะ แบ่งเดี๋ยวช่วยกันถวายนะคะ แบ่งเพื่อนๆเลยค่ะ แบ่งเพื่อนๆเลยเดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันตัก
เอาค่ะเลยสุภาพบุรุษค่ะและเด็ดองค์ประถมถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ดวงทิพย์วิญญาณท่านท้าวสุรนารี พระบรมรวมพระจเจกพระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ทุกทุกภูมิ คุณบิดา คุณมารดา คุณครูบาอาจารย์ ท้าวสักกะเทวราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พร้อมทั้งบริวาร แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์พระโพพระพราย พระพิรุณ อาจารย์หมอชีวโกมารพัฒน์พญานาคพญาครุฑพระยักษ์พร้อมทั้งบริวารปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์ปู่ฤาษีตาไฟ พระฤาษีพระดาบสทั้งหลาย โปรดมาสงเคราะห์ในพิธีการบวงสรวงท่านท้าวสุรนารี หรือคุณย่าโม องค์ประจำวัดแก่นท้าวของข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้ด้วยเทอญ วันนี้เป็นวันดีมีชัยฤกษ์อมฤตโชค ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาอัญเชิญ เทพพรหมทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย ท้าวสุรนารี ท้าวสักกะเทวราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พร้อมทั้งบริวาร พระสยามเทวาธิราช พระยายมราชพร้อมทั้งบริวาร พระแม่ธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพ พระภูมิพระพายพระพยนต์ พระอาจารย์หมอชีวโกมารพัฒน์พญานาคพญาครุฑพญายักษ์พร้อมทั้งบริวาร พระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีพระดาบสทั้งหลาย พระบูรพาจารย์แห่งวัดแก่นท้าวทุกพระองค์บรรพบุรุษแห่งวัดแก่นท้าวทุกท่าน รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ชาววัดแก่นท้าวให้ความเคารพสักการะบูชา ขอท่าน
เกิดแผ่นดินนี้ โตแผ่นดินนี้ เป็นลูกโคราชเป็นหลานย่าโม ภูมิใจในศักดิ์ศรีมีย่าคนเดียวกัน ย่าของฉัน ฉันชื่อโม อาชัยยาชาติชัย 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 อาชัยยาชาติชัย